อย่าลืมกด subscribe กด like แชร์และทิ้งคอมเมนต์ไว้ คนเหงาอ่านทุกคอมเมนต์ ขอบคุณครับ สำหรับคนที่เป็นแฟน vlog ของคนเหงา หลายๆคนอาจจะผ่านตากับคลิปที่คนเหงาพาไปดู Exhibition ของ Andy Warhol ที่นิวยอร์กสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูกดดูได้ตามรูปข้างล่างนี้เลยนะครับ แน่นอนว่าในช่วงโควิดก็คงไม่สามารถบินไปดู Exhibition ที่ไหนได้ แต่ River City เขาซื้อลิขสิทธิ์ของ Andy Warhol มาแล้ว คนเหงาจะพาไปดูว่ามีอะไรเด็ด มีมุมไหนน่าถ่ายรูปเช็คอินนั้นเราไปลุยกันเลยครับ ในอนาคตทุกคนจะสามารถดังระดับโลกได้เพียง 15 นาทีคำกล่าวความขวัญเด็ดของ Andy Warhol ครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น The Couch นะครับ The Couch นี่ก็จะเป็นเก้าอี้ที่เป็นหนึ่งมุมที่เราได้เช็คอินถ่ายรูป Andy Warhol เขาสร้างโซฟาตัวนี้ไว้นั่งพักผ่อนในออฟฟิศของเขา แล้วก็ใช้ถ่ายหนังเรื่อง Coach ที่เป็น Underground Film ครับ Section แรกก็จะเป็นประวัติของ Andy Warhol ว่าแต่ละปีทำอะไรในหนังสือที่ไหนเกิดที่ไหนทำงานอะไรกันบ้าง แล้วก็ตัดมาที่ผลงานแรกของเขาก็คือผลงาน Self Portrait จาก Celebrity ครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งมุมที่สามารถถ่ายรูปได้นะครับ ก็เป็นภาพ Portrait ของ Madonna ในแบบ Pop Art และยังมีภาพ Self Portrait สไตล์สี Pop Art จาก Celebrity ชื่อดัง แล้วก็มุมนี้ครับ มุมนี้เป็นมุมที่สามารถถ่ายรูปเป็นวิดีโอบูมเมอแรงหรือว่าสร้างสรรค์คลิป TikTok ได้ครับ ใน section นี้ก็จะเป็นส่วนของนักปกวงดนตรีนะครับ อันนี้เป็นรูปกล้วยในตำนานกับ The Velvet Underground and Nico อันนี้ก็คืออัลบั้มสุดคลาสสิกของ The Rolling Stone กับ Sticky Finger ที่ Motley Crue ยังเอาไปเลียนแบบตามในอัลบั้ม Too Fast for Love Sean Conti กับ Time Magazine Playboy Magazine แล้วก็ magazine หัวนึงที่สำคัญที่สุดของ Andy Warhol เลยก็คือ The Interview Magazine นี้จะไม่มีการตัดทอนบทสัมภาษณ์ของศิลปินหรือ Celebrity ที่เข้ามาสัมภาษณ์ในหนังสือนั้นแม้แต่ตัวอักษรเดียวทำให้เป็นที่ฮือฮาในยุคนั้นเป็นอย่างมาก Section นี้ก็จะเป็นงานพิมพ์สกรีนนะครับ เป็น silk screen และจะมาจบที่งานชิ้นที่ชื่อว่า Silver Cloud แนะนำให้ถ่ายรูปนะครับตรงจุดนี้ งานศิลปะบนแบงก์ดอลลาร์ที่แอนดี้วอร์ฮอลแสดงถึงความเหลื่อมล้ำกับซุปกระป๋องแคมเบลในตำนานที่แอนดี้วอร์ฮอลเป็นคนออกแบบ มาทั้งผ้ากันเปื้อนแล้วก็รองเท้า ซึ่งคนเหงาเชื่อว่าตอนนี้รองเท้าราคาสูงมากๆ ถ้าใครอยากรู้จักแอนดี้วอร์ฮอลก็มาครับงานนี้ถ้าซื้อตั๋วคู่กับงานของแวนโก๊ะก็จะเหลือ 700 บาท และยังได้ถ่ายรูปฟรีอีก 2 รูป ส่วนนิทรรศการของแวนโก๊ะคนเหงาขอยกยอดไปคลิปหน้านะครับ เพื่อความไม่เว่นเวอร์และจะได้ดูกันอย่างกระชับ ยังไงคลิปนี้ไปก่อน สวัสดีครับ